มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมาเรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้พลังดีของเรา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมของกลุ่มพลังดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือพี่หมอเรารู้จักกันดีแล้วเนาะขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์นะครับ วันนี้กลุ่มพลังดีพาน้องๆมาอบรมในหัวข้อการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและเรียนรู้ธุรกิจนะครับ และแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นอดีตนักธุรกิจ ชนิดที่เรียกว่ารวยหุ้นระดับพันล้านนะครับแหมกำลังเพลิดเพลินกับการขยายกิจการวันหนึ่งใครจะรู้หุ้นตกแบบตกชนิดที่เรียกว่า เงินที่มีอยู่ทั้งหมดหายไปเลย พร้อมกับหนี้สินด้วย ชีวิตเขาจะทำยังไงดี คิดหนักมาก แต่ไม่ย่อท้อวันหนึ่งเขากลับมา แต่การเริ่มต้นของเขาเริ่มมาจากการ ขายแซนด์วิชนะครับ เราคงเคยเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนถือกล่องแซนด์วิชแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ แล้วก็วางแซนด์วิชไว้ข้างบน แล้วก็ไปยืนอยู่แถวแถว BTS วันนี้ กลุ่มพลังดีก็จะพาทุกคนย้อนกลับอดีตของผู้ชายคนนี้นะครับ ด้วยการมารู้จักกับผู้ชายคนนี้สัมภาษณ์ไปรู้วิธีการทำแซนด์วิชและไปจบที่การขายนะครับ การบ้านของการอบรมในวันนี้นะครับ ทุกคนจะต้องเป็นนักข่าว แต่ที่สำคัญก็คือไปขอดเกล็ดไปถอดไปลอกชีวิตของเขานะครับ หลายคนจะ คิดหัวข้อการกลับมา ของผู้ชายคนหนึ่งที่เคยล้มละลายทำยังไง บางคนบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเคล็ดลับการทำธุรกิจจะทำอย่างไร แล้วแต่เลยหัวข้อหลากหลาย แต่ที่สำคัญก็คือ ทุกคนจะมีการบ้านคือการทำคลิปนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้นะครับ หลังจากที่การอบรมนี้ผ่านไปก็เข้าไปดูผลงานคลิปของทุกคนได้ในเพจพลังดีสโมสรนะครับเอาละครับตอนนี้ คุณศิริวัฒน์พร้อมแล้วที่จะให้น้องๆทุกคนได้สัมภาษณ์นะครับพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอ้าวกล้องสายไปดูหน่อยนี่คือบรรยากาศของผู้เข้าอบรมและครอบครัวเวลาที่เราอบรมเราก็จะอบรมทั้งเด็กๆแล้วก็ครอบครัวด้วยแต่วันนี้ขอบีบจำนวนให้น้อยที่สุดเพราะว่าโควิดกำลังมาโควิดกำลังมาเพราะฉะนั้นเราจะไม่อบรมกันแบบทุกครั้งแบบเยอะๆเยอะๆมันก็เสี่ยงเกินไปเนาะโอเคพร้อมแล้วขอให้ทุกคนโชคดีในการอบรมการเป็นนักข่าวในวันนี้เชิญเลยครับผมไป
อ๋อก็ในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็เป็นเจ้านายคนตอนนั้นมีพนักงาน40คนในฐานะหัวหน้าครอบครัวก็คือเราเป็นช้างเท้าหน้า เราก็ต้องเดินต่อไปเพราะว่าเราต้องดูแลครอบครัวเรา ในฐานะที่เป็น เจ้านายคนมีลูกน้อง40คน ช่วงนั้นเองเขาก็หางานไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่ตอนนั้นผมคิดก็คือว่า ถ้าผมไม่สู้หรือผมหนี หรือบางคนเคยถามผมว่าทำไมไม่คิดฆ่าตัวตาย ผมก็มักจะตอบว่า หนึ่งการที่เราจะฆ่าตัวตายนั้นเนี่ย เราสบายอยู่คนเดียว แต่เราจะทิ้งปัญหา ให้กับครอบครัวเราโดยเฉพาะยิ่งครอบครัวก็ตอนนั้นลูกผมก็ยังเล็กๆย้อนกลับไป24ปีที่แล้ว2540ลูกคนโตผมอายุ16ขวบ คนที่สองก็14คนเล็กสุดก็9ขวบ เพราะนั้นก็ถ้าผมหนีหรือ คิดสั้น นะครอบครัวก็จะลำบากโดยเฉพาะยิ่งภรรยาผมก็ยิ่งลำบากใหญ่ เพราะว่าเขาเซ็นค้ำประกันส่วนตัว หนี้ทั้งหมด500ล้านบาท สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้นก็คือไม่เคยคิดฆ่าตัวตายและไม่เคยคิดหนีเพราะว่า เงินที่เรากู้ยืมเข้ามา จากสถาบันการเงิน เรากู้ยืมเขาจริง แต่ตอนนั้นที่ล้มก็เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงมากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้มัน 17% ต่อปี สู้แบบไม่สู้ ก็คือยอมรับว่าเรากู้เงินจริง ในที่สุดก็ถูกพิพากษาเป็นบุคคลล้มละลาย หลังจากถูกยึดทรัพย์หมด ในแง่ของที่เป็น เจ้านายคนมีลูกน้อง40คน ช่วงนั้นเองเนี่ย24ปีที่แล้วคนตกงานกันเยอะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าคอนโดก็ขายไม่ได้ ก็เลยต้องบอกความจริงกับลูกน้องว่า บริษัทต้องปิดละ เพราะช่วงนั้นผมไม่พร้อมที่จะ หลอกลูกน้องก็คือว่าทำงานไป แล้วก็2 เดือนจ่ายเดือนหนึ่งปี 40 ลูกอาจจะยังไม่เกิดก็ไม่รู้ ว่าเขาทำงาน2 เดือนจ่ายเดือนหนึ่งทำ3 เดือนจ่ายเดือนครึ่ง หลายๆบริษัทก็ยื่นซองขาวให้พนักงาน คนก็ตกงานกันเยอะ ผมก็ได้รับการสั่งสอนมาตลอดเวลาว่าถ้าวันหนึ่งเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ย ถ้าในยามลำบากอย่าทิ้งลูกน้อง นั่นก็คือเวลาที่ผมจะต้องนำมาใช้ก็คือไม่ทิ้งลูกน้องเพราะลูกน้องขอให้ผมช่วย หลังจากประชุมปิดบริษัทก็มีพนักงาน20คนก็ไปหางานซึ่งช่วงนั้นหางานยาก อีก20คนขอให้ช่วย ผมก็เลยหันไปหาภรรยาว่าเราจะช่วยลูกน้องอย่างไร ภรรยาบอกงี้เราก็ต้องทำอาหารการกินแต่ทำแซนด์วิชให้ลูกกิน ก็ง่ายๆไปซื้อขนมปังมาไปซื้อมายองเนสมาซื้อแฮมมาแล้วก็ ประกบแล้วก็ไปขาย เพียงแต่ผมบอกว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะ ของเราต้องสดทุกวัน ถ้าขายไม่หมดเราอย่าไปแช่ตู้เย็นขายอยู่จนกระทั่งว่า พนักงานกินแซนด์วิชกินจนเบื่อหน้าเหมือนแซนด์วิช เราก็ไม่ทิ้งเราแช่ตู้เย็นวันรุ่งขึ้นไปบริจาคเพราะฉะนั้นกำลังพูดว่า คนเราเนี่ย ถ้าเรา ไม่ทิ้งครอบครัวไม่ทิ้งลูกน้อง เราก็จะมีพลังเกิดขึ้นมาเพราะสิ่งที่เราทำนั้นประชาชนหรือลูกค้าเขาจะมาช่วยเรา เพราะเขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้หนี อันนี้เพื่อให้ลูกค้ามาอุดหนุนเราต่อเนื่อง มั่นใจในสินค้าและคุณภาพมาตรฐานของแซนด์วิชเรา ก็คือต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า อันนี้ทำให้ศิริวัฒน์แซนด์วิชได้เกิดแล้วก็อยู่มาจนกระทั่งทุกวันนี้ 24 ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอยากจะถามว่าคุณศิริวัฒน์อะตอนนั้นใช้หลักการตลาดยังไงครับ
ย้อนกลับไป 24 ปีที่แล้วลูกก็อาจจะยังไม่เกิด
ครับผม
นะครับผมก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งของประเทศไทย ก็ฟู่ฟ้า จะทำอะไรก็มีแต่สถาบันการเงินให้กู้ ก็กู้จนเจ๊งเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง แล้วเมื่อตอนนั้นเจ๊งแล้วเนี่ยก็ต้องมาคิดว่าเราไม่มีเงินทุนละเครดิตเราก็ไม่มีใครที่จะให้เงินเรากู้แม้กระทั่งญาติแท้ๆผมขอยืมเงินแค่ 200,000 บาทเขารวยเป็นพันล้าน เขายังไม่ให้เงินผมยืมเพราะเขาก็กลัวเหมือนกันว่า ผมจะล้มละลายไม่มีเงินคืนเขา เมื่อไรก็ตามที่เราอยู่ในสถานะอย่างนี้เนี่ย เราต้องคิดช่วยเหลือตัวเอง พึ่งตนเอง ตามหลักพระพุทธศาสนาก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นาทีนั้นเองผมก็คิดว่า เราต้องพึ่งตนเองเราต้องยืนด้วยสองขาเราเอง เพราะตอนนั้นคิดจะไปขายแซนด์วิช ก็จะต้องไปเช่าร้านขาย เช่าร้าน ค่าเช่าเดือนละ 70,000 ต้องวางมัดจำ3 เดือน นะแล้วก็ต้องไปตกแต่งร้านไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรมันไม่มีเงิน พอไม่มีเงินเราก็ต้องคิดว่าแล้วเราจะทำยังไง ถึงไม่ต้องไปเช่าเขาไม่ต้องไปใช้เงินเยอะแยะ ก็ต้องคิดตัวเองตัวเรามีอะไรสองขาสองแขน หนึ่งหัวสมอง ก็ด้วย แนวคิดอันนี้ก็คือ ไปยืนขาย ข้างถนน คราวนี้สิ่งที่การตลาดที่ตอนนั้นผมทำก็คือยุทธวิธีที่เราเรียกว่ากองทัพมด นอกจากไม่ต้องไปเช่าร้านแล้วเนี่ย เราใช้เคลื่อนที่ยืนตรงนี้ วันนี้ตรงนี้ขายไม่ดีแล้วก็ยืนอีกที่หนึ่ง แต่ถ้าเราไปเช่าร้านสมมุติเรามีเงิน ไปเช่าร้านเราต้องรอให้ลูกค้ามาที่ร้าน เราเสียค่าใช้จ่ายไปถ้าลูกค้าไม่มาในที่สุดเจ๊งตอนนั้นผมเองกับพนักงาน ที่มีอยู่ก็ไปยืนขายครั้นี้มันก็มีปัญหา ลูกๆก็เห็นแล้วว่าการที่พวกหาบเร่ไปขายของตามข้างถนนเนี่ย มักจะโดนใครไล่ พูดดังๆเลยโดยใครไล่
อืม
ตำรวจอะไร
เทศกิจครับผม
ตำรวจเทศกิจตำรวจเทศกิจไล่ นะเพราะนั้นเราก็ต้องดูยังไงจะเอาตัวรอด ถ้าสิ่งที่เราเห็นที่ตำรวจเทศกิจเขาไล่เนี่ยคือพวกหาบเร่เพราะเขาไปวางตั้ง เขาเป็นรถเข็น เขาไปทำนองเสมือนว่าไปยึดพื้นที่ตั้งแต่เช้าจนเย็นขายอยู่อย่างนั้นน่ะ ตำรวจเทศกิจเขาก็มักจะไล่ ผมก็คิดว่าถ้าผมคล้องกล่องสีเหลืองอย่างนี้ตอนนั้นยังไม่มีกล่องนะครับตอนนั้นเป็นกระบะพลาสติก หิ้วอย่างเงี้ย เทศกิจก็ยังไล่ แต่เราก็วิ่งหนีได้ นะ ก็เลยวันหนึ่งพัฒนามาเป็นกล่องคล้องคอเทศกิจไล่เราก็วิ่งหนีก็ไปขายที่อื่น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่นี่คือการยุทธวิธีการตลาดของผมคือการตลาดในขณะที่ไม่มีทุนไม่มีเงิน นะใช้สองขาสองแขนอย่างที่บอกคอเนี่ยคล้องคอกำลังจะบอกว่าการทำธุรกิจอยู่ในสถานการณ์ไม่เหมือนกัน ของเราก็คือไม่มีทุนคนอื่นเขามีทุนเขาก็ทำไป แต่ถ้าวันหนึ่งเราสะสมไปได้เรื่อยๆเรามีทุน เราก็สามารถขยับขยายได้ จากยืนคล้องคอขายข้างถนน วันนี้ศิริวัฒน์แซนด์วิชก็สามารถไปเช่าพื้นที่บนสถานีรถไฟฟ้าบน BTS ซึ่งตอนนี้มีอยู่5สาขา5สถานี อารี ศาลาแดง ทองหล่อ เอกมัยแล้วก็อ่อนนุช เพราะนั้นกำลังบอกว่า ทำไปตามสถานภาพสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่อย่าไปท้อ เพราะเมื่อใดก็ตามถ้าเรามัวแต่คิดการตลาดยังไม่ทัน จะขายเลยคิดอยู่อย่างเดียวว่า จะต้องไปแจกทองคำจะต้องไปแจกรถเบนซ์จะเอาเงินที่ไหนไปแจก เพราะฉะนั้นสำหรับบริษัทที่เขาใหญ่ๆโตๆเนี่ยเขามีปัญญาแจกเพราะเขามีทุน แต่เราถือว่าเราไม่มีทุนก็ทำอย่างไม่มีทุน อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะทำอย่างเขา วันหนึ่งเราทำไป5 ปี 10 ปีเราก็สามารถทำอย่างเขาได้ ตีน้อยถามเหมือนผู้ใหญ่เลยนะตีน้อยอายุเท่าไหร่ลูก
9 ขวบครับ
9 ขวบเอง ถามคำถามอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> สุดยอด พอดีลุง เมื่อ 24 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะลุงก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งนะของประเทศไทย เพียงแต่ลุงโลภมากแล้วก็ประมาท ลุงคิดว่าลุงทำธุรกิจอะไรเนี่ยโดยกู้เงินเขา คือไม่พึ่งตนเองทำสำเร็จหมด ลุงก็เลยเกิดความโลภ อันนี้พอลุงเจอปัญหา วิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 ตอนนั้นตีน้อยยังไม่เกิดยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย นะ ลุงอยู่ในฐานะที่เป็นพ่อคน
ครับ
นะ ลูกคนโตของลุงอายุ 16 คนที่สองอายุ 14 คนที่สามคนเล็กอายุ 9 ขวบเท่าตีน้อย
ครับ
มันช่วงนั้นน่ะลุงเป็นหนี้สินเยอะแยะเกือบพันล้าน รู้จักคำว่าพันล้านไหม
รู้จัก
แต่พันบาทรู้แต่พันล้านนี่มันเยอะมาก ลุงก็ รู้สึกว่า เสียใจ ที่โลภมากแต่มันได้ทำไปแล้วกู้เงินเข้าไปแล้วลงทุนไปแล้ว แต่พอลุงเจอปัญหาลุงก็ต้องสู้กับปัญหา เพราะว่าลุงมีลูกอีก3 คน นะมีภรรยาด้วย ลุงก็เลยต้องคิดที่จะทำอะไรเพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ แต่อีกสถานะหนึ่งของลุงก็คือลุงเป็นเจ้าของบริษัท
ครับ
เราเรียกว่าเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ก็ต้องมีพนักงานมีลูกน้อง อันนี้มีอยู่40 คน ลุงก็รู้ว่าลุงต้องไม่ทิ้งเขาเหมือนกัน อันนี้ตอนนั้นลุงแย่มากก็หนี้สินเยอะแยะก็ต้องคุยกับพนักงานตรงๆว่า ผมไปไม่ไหวแล้วนะ ผมเป็นหนี้เยอะ คอนโดที่ ผมสร้างพวกคุณก็เห็นอยู่เนี่ยมันขายไม่ได้ ตอนนั้นลุงขายคอนโดที่เขาใหญ่นะ ตีน้อยรู้ไหมลูกห้องนึงขาย5 ล้านบาท15 ล้านบาท ราคามันสูงเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของลุงก็คือเพื่อนลุงคือเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งนั้น นะคนทั่วๆไปไม่มีปัญญาซื้อหรอก ลุงก็ไปสร้างที่เขาใหญ่ก็เจอวิกฤตพร้อมกัน ลุงก็แย่ นะลุงลงทุนในตลาดหุ้น เยอะ ก็ขาดทุนเยอะ สร้างคอนโดก็ขายไม่ได้เป็นหนี้เป็นสิน นะ ลุงก็เลย บอกกับตัวเองว่ายังไงต้องไม่ทิ้งลูกน้องเพราะต้องปิดบริษัท ก็ไปถามภรรยาว่า เนี่ยเรียกประชุมลูกน้องแล้วนะว่าจะปิดบริษัท มีพนักงาน40คน หลังจากประชุมลูกน้อง20คนมาขอให้ลุงช่วยเพราะตอนนั้นงานหายาก หนูไม่เกิดหนูยังไม่เกิดหนูไม่รู้หรอก นะมันหางานไม่ได้ก็เลยขอให้ลุงช่วย ก็ถามภรรยาบอกว่าเนี่ยประชุมแล้วลูกน้องเขาขอให้เราช่วยภรรยาก็เลยบอกว่า อย่างนี้เราทำแซนด์วิชขาย ทำแซนด์วิชขายเพื่อเลี้ยงลูกน้องและเลี้ยงครอบครัว แซนด์วิชก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำเป็น ภรรยาก็ไปซื้อขนมปังมา ไปซื้อมายองเนสมาไปซื้อแฮมมา แล้วก็มาประกอบกันเหมือนที่คุณแม่ทำแซนด์วิชให้ตีน้อยกินน่ะ
ครับ
ก็อย่างนั้นแหละเอาทำมาแล้วก็ไปขาย
ครับ
เพียงแต่ลุงบอกภรรยาว่า แซนด์วิชของเราต้องสดสะอาดทุกวัน ก็หมายความว่า ถ้าตอนเย็นแซนด์วิชเราขายไม่หมด เรากินกันเอง นะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นทำของใหม่ไปขาย แต่ถ้ากินเองกินทุกวันตีน้อยถ้าตีน้อยกินแซนด์วิชทุกวันหน้าเหมือนแซนด์วิชก็ไม่อยากจะกิน เบื่อ ก็ไม่ทิ้งเราก็แช่ตู้เย็น วันรุ่งขึ้นเราเอาไปบริจาค
ครับ
แต่สินค้าแซนด์วิชที่เราทำทุกวัน ต้องทำตอนเช้าสดเพื่อไปขายลูกค้านี่ก็เรียกว่าความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ครับ
ลุงทำมาตลอด24ปีนี่ลุงขายแซนด์วิชมา24ปีทำอย่างนี้มาตลอดทุกวันนี้ลุงขายแซนด์วิชก็มีเหลือ พนักงานลุงก็ไม่อยากจะกินเพราะดูแต่ละคนหน้าเหมือนแซนด์วิชหมดละ ลุงก็แช่ตู้เย็นวันรุ่งขึ้นไปบริจาคไปแจกอะไรทำนองนั้น ดังนั้น สิ่งที่กำลังพูดสรุปทั้งหมดให้ตีน้อยฟังก็คือว่าที่มีกำลังใจสู้ต่อเพราะหนึ่งครอบครัว
ครับ
ลูกๆที่สองก็คือพนักงาน วันนี้ลุงก็ยืนฟื้นกลับขึ้นมาได้ นะด้วยอานิสงส์อันนี้ก็คือไม่ทิ้งลูกน้อง ไม่ฆ่าตัวตายไม่หนี ถึงแม้ลุงจะต้อง จาก เคยรุ่งเรืองเคยร่ำรวย จะต้องมายืนขายของข้างถนนเหมือนพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ลุงก็ทำ
มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังและใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้พลังดีของเรา ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ด้วยพลังดีของเรา มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย
นั่นคือส่วนเดียวเท่านั้นของการอบรมนะครับ ขั้นตอนยังไม่จบจะต้องไปสู่กระบวนการขายกันต่อ แต่ว่า จุดขายจะเป็นที่ใดพักกันสักครู่เดียวครับ